ไปครับจิรพัฒน์เบญจพรรณออกไปก็ชีวิตก็เปลี่ยนเนาะก็จากตอนนั้นก็มีแฟนแล้วก็เลิกกันไปประมาณ3ปีแล้วตอนนี้ก็โสดคนเข้ามาเยอะครับก็โปรไฟล์ก็ดีแล้วก็แบบการงานก็ดีแล้วหล่อนู่นนั่นนี่แต่คือเราก็รู้สึกว่าแบบเรายังไม่ได้ชอบเขามากๆเพราะในใจเรารู้สึกว่าเพศที่3อ่ะมันต้องมีคนที่แบบเขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้เปิดตัวอะไรเงี้ยเราก็กลัวจากประสบการณ์ก็คือแฟนเก่าของเราก็มีแฟนเก่าเขาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็คือรู้ตั้งแต่แรกคือครั้งแรกที่เขาบอกเราว่าคือเพื่อนขออาศัยอยู่ด้วยสักพักเราก็คบไปแล้วก็ไม่อะไรพอ 2-3 เดือนทำไมมันพักใหญ่ๆแต่ทำไมเขายังอยู่บ้านอยู่เลยอะไรเงี้ยความที่เราเป็นแบบเนี้ยเราก็แบบตังหงิกตังหงิกแล้วก็แบบสืบไปสืบมาอ้าวเขาคบมันอยู่ตั้ง10 ปีแล้วแต่แค่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือไม่เป็นเพื่อนกันเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่ได้แบบก็ถามไปเขาก็บอกก็ต่างคนต่างมีแฟนกันอะไรเงี้ยครับแต่ก็ระยะเวลา2 ปีที่เราคบกับเขาเราก็ไม่ได้มีความไว้ใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพศแบบไปอะแค่ชั่วโมงเดียวก็สามารถทำอะไรกันได้ถูกปะก็เลยแบบกลัวไปเลยตั้งแต่ตอนนั้นถามว่าเปิดใจไหมก็เปิดใจนะแต่กลัวไหมก็กลัวอยู่แต่ถ้าเจอคนที่ชอบมากๆอะเราก็พุ่งชนเหมือนกันแค่ตอนนี้ยังไม่เจอใครที่ชอบมากๆถามว่ามีชอบไหมก็มีแต่ก็ไม่ได้ชอบมากขนาดที่แบบเราจะพุ่งไปหาเขาขนาดนั้นหนึ่งก็โปรไฟล์สูงหล่อขาวดำไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาใจเก่งแล้วก็ทนอารมณ์ได้เพราะเราเป็นคนขี้อ้อนงองแงงงองแงงหน่อยก็อยากให้เป็นมุมมองที่ความรักที่แบบคนอื่นเขามองแล้วรู้สึกอิจฉารู้สึกแบบผู้นี้น่ารักนะ
มองความรักนะตอนนั้น4 ปีที่แล้วกับตอนเนี้ยต่างกันปะ
ต่างกันมากเพราะตอนนั้นคือเด็กก็คือจะเอาชนะเอาแต่ใจทุกอย่างคือโลกหมุนรอบตัวเองแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบก็เข้าใจมากขึ้นว่าผู้ใหญ่เขาต้องคิดยังไงแล้วก็ต้องมีสเปซในการเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแบบเอ้ยมึงต้องสนใจกูคนเดียวนะมึงต้องสนใจกูคนเดียวแล้วกูก็มึงห้ามสนใจคนอื่นอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเลยจากมุมมองตอนนั้นกับตอนนี้ก็เข้าใจโลกมากขึ้นกับมุมมองความรักที่แบบโตขึ้นก็ไม่ต้องแบบต้องติดกันตลอด24ชั่วโมงก็ต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็แบบก็มาจอยก็แค่ชั่วโมงเดียวหรืออาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ให้แค่โมเมนต์ว่าเราเป็นแฟนกันนะก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว